ตัวใหม่ใส่แทน PR แฮรังติดไว้แล้วกันนะครับบาดีอาร์เคเลอนฮาร์ดอาชาร์กประมาณนี้น่าจะโอเคแล้วนะเปลี่ยนไปใส่ไม้เท้าเวทมนต์โบราณน่าจะช่วยเพิ่ม damage ได้บ้างประมาณนี้แล้วกันนะครับ แปะ ตอนนี้แพ้เราแต้มไม่ลดนะครับเพราะว่าเราแต้ม 2,000 เป๊ะแล้วเดี๋ยวเล่นจบเดี๋ยวน่าจะเล่นรอยแยกสักตาหนึ่งแล้วกันครับตัวใหม่ทำอะไรได้ครับตัวใหม่สามารถอัญเชิญผีไปเกาะเพื่อนแล้วผีตัวนั้นจะสามารถโจมตีศัตรูได้ครับโอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แล้วมา เน้นขยายกลุ่มเอาเนาะ ตัวใหม่ขอตัวเดียวพอแค่นี้นะให้มาแค่นี้นะ ถามจริง แล้ว โอ้โห ดูดวงผมดิตัวใหม่ไม่มาเลยอะแล้วผมทำยังไงอะ damage มันจะพอไหมอะ ดูจากสภาพแล้วไม่น่าไหวว่ะ ตาสองเราวางตัวละครได้แย่มาก ตกใส่ตัวใหม่ โอ๊ยต้องขยายกลุ่มนะเนี่ยผมว่าขยายกลุ่มเอาแล้วกัน เพราะตัวใหม่ดาวไม่น่าจะต้องสูงเวอร์นะครับ น่าจะต้องการวางตัวละครเยอะๆมากกว่า แต่ทีมนี้น่าจะแพ้สุรัตน์นะจากลักษณะแล้ว ประมาณนี้ได้อยู่น่าจะเอาไอ้นี่มากกว่าว่ะ น่าจะเอาอะไรนะเมื่อกี้ลืม น่าจะเอาเงินเลยเพราะว่าเงินน่าจะเป็นสิ่งที่จำเป็นมากกว่าสำหรับเราตอนนี้มีดอกคาถาไหมมีโอเคถ้ามีก็ใส่ไปก็ได้ โอ้ ไม่ได้ใช้ อาเกตไปเลยจริงๆเราควรเอาแท่นเวทมาไหมจริงๆเราน่าจะต้องเอาแท่นเวทมาด้วยนะดีครับคุณเก ไม่ตอบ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 ไม่ทักด้วยไม่ทักกลับด้วยแค่นี้แหละ ยิงครับยิงใครคุณเกครับใครคุณเกไม่มีครับแล้วผมยิงจริงไงแค่นั้นแหละ ขยายกลุ่มเพิ่มแล้วก็วางหน่อยแล้วกัน กี่ตัวแล้ว8ตัวแล้วครบแล้วนะที่เราต้องการเป็นขั้นต่ำนะที่เราต้องการนะครับอาเกต ดาวทองสวยมากแล้วก็ดาบอันนี้อัตราคิกายภาพ ดาบอันนี้ใส่โง่ๆไปใส่ไปให้หมด โอเคเดี๋ยวเราเอาดาบอันนี้มาใส่ให้บาดีแล้วกันนะครับดาบอันนี้มัน drop ดาบอะไรอะ ประหารศัตรูเหรอประหารศัตรูอย่างนี้ใส่แฮรังอาจจะดีกว่า โอ้โหเจอแต่สุรัตน์อีกแล้วสุรัตน์มันไม่ไหวว่ะผมว่าไม่ไหวกับสุรัตน์จริงช่วงเนี้ยใครมันจะสู้สุรัตน์ได้วะ เนี่ย ผมแทบจะไม่มีภาพในหัวที่จะสามารถสู้สุรัตน์ได้เลยแต่ทีมนี้น่าจะเจอวิกตอเรียนะ ผีจับหัว ไม่ปวดครับไม่ปวดไม่ปวดไม่ปวด แต่ damage ดีนะตัวใหม่ damage ดีมาก เอากาลัมนี่ว่าโอเคกาลัมนะกาลัม <laughs> ตอนแรกมองไม่ทันนะคิดว่าเป็นวิกตอเรีย แต่ถ้ากาลัมเราน่าจะ พอได้หรือเปล่าถ้า stun รัวพอแต่ดูจากสภาพเราไม่มีบาดีน่าจะไม่พอนะครับ โอ้โหแล้ว ตายตัวแรกเลย อะไรวะเนี่ยเบลีน่ากู วางประมาณนี้ไหมประมาณนี้แล้วกัน เบลีน่าอย่าเพิ่งตายได้โปรด โอ้ยนี่ไง damage โคตรแรงฮ่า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 โดนไปดิโดนไปดิกาลัมโกงเหรอโกงเหรอโดนไปดิ โบะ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  โบะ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 ไม่เหี้ยเฮ้ยทำไมมันแรงว่ะ อุ้ย เล่น arena ได้อยู่แล้วเนี่ย คือแค่ดาวทองมันก็แรงมากๆแล้วอะดูดิ โห โอ้ย หรือว่าแต่ว่าสู้สุรัตไม่ได้สู้สุรัตไม่ได้เดี๋ยวลองเจอสุรัตเดี๋ยวลองเจอสุรัตแล้วผมว่าน่าจะสู้ไม่ได้อันนี้เราเจอกาลัมไงกาลัมเราค่อนข้างชนะทางอยู่แล้วนะครับถ้าเราสตันไวพออันนี้สุรัตอันนี้วิกตอเรียสุรัตมา ไหนดู damage หน่อยสิ โบะ โอ้แยกล่างแยกล่างรัวๆโอ้ยโอ้ยโดนทีเดียวตายเลยเหรอ โอ้โหแต่ มาลาไม่ตายสักทีอะไรวะเนี่ยขอร้องเถอะ อันนี้มาลาร่างกอบเนาะ แปะ damage แรงมากแต่ว่าสุรัตมัน damage มันไม่พอให้สุรัตตายภายในคิดเดียวอะ ทำให้สุรัตมัน warp หนีทันอะอะไรวะเนี่ย เนี่ย damage แรงมาก โอ้ย สู้สุรัตได้จริงดิ โอ้ยจริงปะเนี่ย โอ้ย โอ้ย เฮ้ยสุรัตก็ไม่ไหวกับตัวใหม่หรอ แรงเกินดู damage ดิคือไล่ skill ทีเดียวตายเลยนะอาจจะยังไม่ชัดเจนอาจจะยังไม่ชัดเจนลองเจอสุรัตอีกสักที ลองเจอรอบนี้ลองเจอเป็นกระบองเหล็กดูกระบองเหล็กเราอาจจะสู้ไม่ได้ก็ได้เพราะว่าเราอาจจะเข้าไม่ถึงตัวนะครับแต่บอกเลยถ้าเข้าถึงตัวนะสนุกนะครับบอกเลย เวลาเราเจอกระบองเหล็กนะครับเอาตัว damage หลักของเราไปวางไว้หน้าสุดเนาะ แล้วก็ให้มันผลักมาก่อน หลังจากนั้นอ่ะตัวแท้งมันจะมาค้ำแทนด้านหน้านะครับเนี่ยมันจะมาตีตัวด้านหน้าแทนนะครับมันจะไม่ตีตัว damage หลักของเราก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อใครเล่นแล้วเจอสุรัตน์นะแล้วแบบโดนผลักยับยับเลยตัว damage แทบไม่ได้ทำอะไรนะครับวางตัว damage ไว้ด้านหน้าสุดครับผม แล้วก็ตัวแท้งวางไว้ด้านหลัง เนี่ยเพราะว่ามันจะผลักไปลึกมากทำให้สุรัตน์ตีไม่ค่อยถึงนะครับแล้วมันจะไปตีตัวแทงแทน แต่ก็ไม่พออยู่ดีว่ะตายก่อน ได้โปรดได้โปรดเธอขอร้องไหวได้ไหม โห ไหวไหมเนี่ย ไหวเหอะ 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 โอ้โหฆ่าตัวด้านหน้ามันยังไม่ค่อยได้เลยเนี่ยโอ้ตายไปแล้วตัว damage หลักผม โอ้ยโอ้ย stun รัวๆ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 ไม่ได้ขยับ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 ชิบหายแพ้ ส่งผีไปจับหัว โอ้ผมวางช่างแม่งแล้วกันยังไงก็น่าจะแพ้ว่ะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยยังไงก็น่าจะแพ้ว่ะ เฮ้ย โอ้แต่โอ้ย เฮ้ย ไหวว่ะ อันนี้น่าจะเป็นสุรัตน์วางหลังสุดเนาะสุรัตน์วางหลังสุดแล้วน่าจะชิลวิกตอเรียอันนี้เรายังไม่เคยเจอผมขอสุรัตน์อีกสักทีมนึงก่อนแล้วกันนะก่อนไปสู้กับวิกตอเรีย แต่ใช้ได้แล้วเนี่ย คือด้วยความที่ตัวมัน damage แรงแล้วก็การวางตัวละครเยอะๆถือว่าดีสำหรับมันมากเนาะทำให้ combo กับตัวของธงฐานกองหนุนเก่งมาก damage มันเลยแบบดูดีมากๆเนาะ โอ้เนี่ยสุดไอการลำตายด้วยความรวดเร็วเลยอะ เนี่ยการลำตายเร็วมาก โบโบ โบโบ คา โห เฮ้ยโคตรแรงอะ เฮ้ยแรงเกินนะเนี่ย พูดไปเล่นไป ไม่น่าเชื่อ ตัวแก้สุรัตน์ว่ะ โอ้ my god ถ้าใครเล่นไม่ต้องเอาเลออนฮาร์ดก็ได้นะครับผมติดเลออนฮาร์ดมาปลดโล่ป้องกันเด็ดขาดเฉยๆแต่ว่าจริงๆแล้วทีมนี้ไม่ได้ต้องการขนาดนั้น โอ้ย สุรัตน์ไม่ไหวกับเราจริงไม่ไหวแบบไม่ไหวเลยอ่ะ นี่คือตัวใหม่มันแรงมากอ่ะอย่าดู damage ดิ 50,000 60,000 คือ ไอ arena ถ้าเห็น damage เยอะๆอ่ะต้องแปลกใจนิดนึงนะครับด้วยความที่มันจะโดน nerf damage ด้วยนะเป็นการติด debuff เฉพาะ arena นะครับน่าจะโดนลดประมาณ 60% ป่ะถ้าจำไม่ผิดอันนี้ก็กะอันนี้ไม่ใช่กาลัมอันนี้สุรัตน์ลองเจอสุรัตน์ทีมนี้ดูสุรัตน์ทีมนี้เขาใช้เป็นหมวกเหล็กนะกัน CC ได้5วิแรกสุรัตน์แพ้ตัวใหม่จริงว่ะ ตัวใหม่ damage มันเวอร์กว่า อ๋อชิบหายโดนผลักนานเกิน เอื้อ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  ลาก่อน warp หลังระเบิดตู้ม ส่งทุ่นระเบิดไปเนาะ ใช่มาเทคนิคเดิมไป เนี่ยมันจะไปตีตัวหลักแทนนะแล้วตัว ไม่ใช่ตีตัวหลักตีตัวแทงแทนแต่ถ้าตัวแทงยืนไม่ไหวก็ตามสภาพนะครับ ช่างมันแล้ว มันน่าจะไหวอยู่แล้วอ่ะ เนี่ยไหวใช่เปล่า โอเคไม่ไหว มันแรงเกินจริงว่ะ แถมผลักรัวๆด้วย มาตา4ตา5ตาที่จะมาตัดสินชะตากรรมของเรา ว่า damage เราจะพอหรือเปล่า เฮ้ยเนี่ย damage มันพอจริงนะเนี่ย แต่มันเกิดใหม่ โอ้ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วผมว่า เดี๋ยวผมไปดู debuff หน่อยนะ debuff ใน arena นะครับจะมีลด damage ทั้งหมดนะครับ 67% ขณะต่อสู้ลดการรักษาทั้งหมดนะครับ 67% ขณะต่อสู้ลดพลัง barrier ทั้งหมด 67% ขณะต่อสู้แล้วก็สถานะผิดปกตินะครับพวก stun ผลักจะลดไป 30% นะครับขณะต่อสู้ damage เยอะๆนี่ควรจะแปลกใจไว้เลยนะครับว่าทำไม แต่ damage เยอะมากจริงๆแบบโดนที2ทีตายอะดูดิ ไม่ใช่ทีสองทีคือไล่ทีเดียวตายอ่ะเพราะว่ามันมีติดไฟหลายตัวนะครับติดวิญญาณหลายตัวแล้วแบบยิงทีเดียวอ่ะเราเจอวิกตอเรียถ้าสู้วิกตอเรียได้แสดงว่าตอนนี้ใน meta น่าจะสู้ได้ทุกตัวเลยครับแต่เราไม่เจอสู้อันนี้แล้วกันสู้อันนี้แล้วกัน meta ตอนนี้มันวนอยู่3ตัวเนาะมีกาลัมวิกตอเรียแล้วก็สุรัต สุรัตจะชนะกาลัมส่วนกาลัมจะชนะวิกตอเรียวิกตอเรียจะชนะสุรัตครับจะเป็น meta วน3ตัวนะ หลักๆในตอนนี้แต่ถ้าตัวใหม่เข้ามาเป็นแบบนี้แล้วชนะได้ทุกตัว ก็อาจจะพลิก meta อยู่เหมือนกันนะ แบบ meta อาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยแต่แพ้เกือบชนะแล้วเมื่อกี้ damage หายนะ ตัวอะไรวะ เบลีน่าเราตาย โอ้โห damage มันเวอร์มากอะ เวอร์แบบเวอร์จริงๆอะคือตัวไหนก็ตามโดน skill มันทีเดียวอะตายเลยนะ เฮ้อเฮ้อ เนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้เกือบแพ้เกือบแพ้เกือบแพ้แต่ไหวอยู่ เกือบหลับแต่กลับมาได้ เบต้าอารีนาว่ะ ของจริงนะเนี่ยพูดไปเล่นไป damage 10,000นี่คือ damage 10,000ที่โดนลดมาแล้ว 67% นะครับ ไม่รอคานะหรอครับอันดับหนึ่งของโลกโอ้โหคานะตอนนี้คานะใน arena ไม่ค่อยโหดอะดิลองดูก่อนแล้วกันถ้าเจอวิกตอเรียเดี๋ยวลองสู้ดูนะครับแต่ถ้าไม่เจอก็เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้เนาะเล่นร้อยแยก ไม่เจอว่ะ